เฮ้ย
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายชนาธิป โคเสครับ ชื่อเล่นชื่อน้องซีดี
ซีดีเหรอลูก
ครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
เจ็ดขวบครับ
อื
โอ้ยเจ็ด
โอ้ยตัว
ม
ขวบเองโอ้โห
กระเปียกอยู่เลย แหมทรงนี้มานักบอลแน่นอน
ครับผม
เรียนชั้นอะไรคะลูก
ปหนึ่งครับ
ปหนึ่ง
แล้วนี่มากับใครลูก
แม่ครับ
มากับคุณแม่สองคน
โอ้โหคุณแม่ทำงานอะไรคะลูก
เป็นแม่ชีครับ
แล้วแล้วทำไมคุณแม่ถึงบวชชีอะลูก
เป็นมะเร็งครับ
คุณแม่เป็นมะเร็งที่ไหนทราบไหมลูก
ที่ลำไส้ครับ
อืม
อ๋อที่บวชมาเป็นแม่ชีก็เพราะว่า เราพอแยกจากพ่อของเด็กปุ๊บเนี่ยแม่ก็มาทำงานได้อยู่ประมาณ สองสาม เดือนเสร็จแล้วมันพบว่าตัวเองเนี่ยตอนแรกมันเป็นซีสต์ในรังไข่ก่อนมันแตกในขณะที่ผ่าตัดซีสต์ในรังไข่ ไปเจอก้อนเนื้อซึ่งหมอสงสัยว่าเป็นมะเร็ง พอไม่ไม่ถึงเดือนก็ผ่าตัดมะเร็งต่อ แล้วพอผ่าตัดมะเร็งต้องมีการให้คีโมก็ต้องออกมาพักรักษาตัวในซีดียังเล็กเลย นี้ด้วยความที่อารมณ์ในขณะที่ให้คีโมเนี่ยมันจะร้อนมันจะวุ่นวายแล้วรู้สึกว่าโลกภายนอกมันอยู่ไม่ได้แล้ว ตัดสินใจบวชกะว่า น่าจะมีอะไรดีขึ้นเพราะตอนนั้นทำงานไม่ได้เงินก็ไม่พอเงินก็ไม่มีเราแล้วลูกก็ต้องจ้างเขาเลี้ยง ทีนี้หลังจากนั้นมาก็ดำเนินชีวิตอยู่ในฐานะนักบวชมาโดยตลอด
กินอยู่ที่วัดตอนเช้าก็ขึ้นไปเอา กับข้าวที่หลงลงครับแล้วก็กินข้าวแล้วแม่ก็ไปสอนธรรมะเด็กแล้วผมก็ไปเรียนครับ ชอบฟุตบอลเพราะ มีเพื่อนเยอะแล้วก็สนุกครับแล้วพอเราเก่งเราก็จะมีเงินเยอะๆครับ
จริงๆถ้าถามว่าอาการตอนนี้เป็นไงอาการของแม่ตอนนี้ถ้าหมอก็บอกไม่มีเชื้อแต่ถ้าตอบว่าหายเลยแม่ก็ไม่กล้าฟันธงเพราะบางคนก็กำเริบมาหลังหลังจากห้าปีแล้วก็มี คือพูดจริงๆนะคนที่เป็นมะเร็งอ่ะมันพร้อมตายได้ทุกเมื่อแม่จะบอกเขาว่าให้นึกว่าแม่ตายแล้ว สิ่งที่แม่ห่วงจริงๆก็คือว่าถ้าแม่ตายก่อนที่เขาจะเก่งเขาจะอยู่ยังไงต่างหาก บางทีท้อก็นึกในใจเลยว่า ตายไม่ได้ ต้องลุกขึ้น เคยนึกนะวันที่ผ่าตัดเอาไส้เก็บ นอนอยู่ด้วยกันที่กุฏิในห้องเนี่ย เรานึกว่าถ้าวันหนึ่งเราหมดลม เด็กคนนี้จะรู้ไหมว่าเราตาย เคยมีวันแบบนั้น พอนึกอย่างนี้ปุ๊บเราก็จะอืมฉันไม่ตายละก็จะหันไปมองเขาทางนี้เขานอนอยู่นะก็จะลุกขึ้นมาแล้วก็ เอาสู้กันอีกครั้งหนึ่ง
ไม่
ซีดีเป็น คือชีวิตคือลมหายใจ แม่ขาดใครไม่ได้ ถ้าขาด
โตขึ้นหนูอยากเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยเหมือนพี่อุ้มเทียทรครับ เพราะว่าจะได้มีเงินเยอะ เอาไว้เอาไว้เลี้ยงแม่ครับ
แล้ววันนี้ความฝันที่หนูอยากได้กลับไปคืออะไรลูก
รองเท้าตัดครับ
แล้วคู่นี้ล่ะลูก
แม่ซื้อมือสองให้ครับ
อ๋อรองรองเท้านี่มือสองเหรอครับ แล้วแล้วชุดที่ใส่อะครับ
ครับ มือสองครับ
อ๋อ
ถุงเท้าเหรอครับ มือสองหมดเลย อ่ะมา
อ่ะ มา
ทำอะไรว่ามาเลย โชว์อะไรวันนี้โชว์อะไร
ดาววันครับ
เดาะบอลเหรอ ได้กี่ที
สามพันกว่าครับ
สามพันกว่าที
นี่คือเด็กป
อุ้ย
หนึ่ง ที่เดาะบอลเก่งมากครับเขาอาจจะดูเอ่อเสื่องนิดนึง
ไม่เป็นไรฮะ
ไม่สันทัดเวลาสื่อสารแต่เวลาอยู่กับบอลนี่ไม่ธรรมดา
อ่า
พี่ซุปโยนบอลแล้วหนูเดาะเลยนะลูกนะอย่าให้บอลตกพื้นนะลูกนะรับลูกแล้ว นี่
โอ้โห โอ้โห
สายตาสายตาสายตา
โอ้โห
เจ็ดขวบปหนึ่ง เจ็ดขวบปหนึ่ง
ตาตาว่า
ตาเขาไม่ไม่ไม่
ตาโอ้โหตา
เขาอยู่ในโลกของเขาแล้วอย่าไป
มุ่งมั่นแน่วแน่มาก
ซีดีเอาบอลลงลูกเอาบอลลงเอาบอลลง
ยุ่งกับเขา
เฮ้ย
เอ
นี่
บอลหนึ่งนะ
แต่มาซูเปอร์เทนเนี่ย โจทย์ไม่ได้ดอกง่ายๆแบบนี้ครับ เราจะดึงความสามารถซีดีออกมาให้คนเห็นทั้งประเทศ
ครับ
ซีดีพร้อมนะลูก
พี่มือ
อุปกรณ์มาครับ
มาถึงสิ่งที่เขาชอบแล้วมา
มาแล้ว มาแล้ว
อุปกรณ์พร้อมแล้วครับคือสิ่งนี้ครับพอจะเดาได้ไหมครับว่านำมาทำไม
ยืนบนนั้น
เดาะอยู่บนนี้เท่านั้นเนี่ยเหรอคะ
ท่านผู้ชมครับ โจทย์คือซีดีต้องเดาะบอลในพื้นที่จำกัดซีดีลูกเดาะบอลสามสิบครั้งห้ามหล่นลงมานอกพื้นที่
ว้าย
โอ้ยาก
ครับ
โอ
ยาก้มันต้องใช้แบบพื้นที่นิดนึงนะเวลาเดาะอ่ะ
ต้อง control แบบ
เวลาเดาะบอลเวลาที่บอลเด้งไปข้างหน้าถอยมาหลังเนี่ยเราต้อง
ต้องใช่ตามไป
ต้องควบคุมนั่นหมายความว่าเขาไม่สามารถเกินตรงนี้ได้ครับ
ครับ
ถ้าเกินคือเสียหลักล้มลงมานะครับ
ครับ
ซีดีลูก ไหวไหม สู้ไหมบอกกรรมการหน่อยลูก
ผมสู้ครับ
เย้
แม่
แน่
มา สามสิบครั้งนะครับ
คนที่เดาะบอลเก่งเนี่ยเล่นบอลเก่งทุกคน
เตรียมตัวนะลูก
อืมเหรอคะ
พร้อม
ใช่เพราะทักษะการหยุดบอลเยี่ยม
ไปครับ ขึ้นมาถึงนับนะครับ มาแล้วครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
โอ้ขนมมาก
สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบครับ
มันขนมมากอ่ะ
เราเคยเห็นเด็กเดาะบอล มากกว่านี้ครับแต่พื้นที่มันจะขยับไปเรื่อยๆขยับไป
โอ้ยนี่หมูมาก
ครับ
เรื่อยๆ
เลยนะเนี่ยสำหรับเขาอะ
นี่ดูเขาเขาเหมือนแบบเป็นเป็นธรรมชาติของเขามากอ่ะ
ชิลมาก
เออ
แล้วท่านคณะกรรมการเห็นรูตรงนี้ไหมครับ
ฮะ
ครับ
ทำไมคะ
มีไว้ทำไมคะ
ทีมงานครับเฉลยครับ
มันจะยัดลงไปได้อะ
คืออะไรอ่ะ ไอ้ยา คือเล็กลงไปอีก
อ๋อบีบไปอีก
ตายแล้ว
พื้นที่ เล็กลงมาอีกครับสีดีขึ้นมาเลยลูก
เหมือนเหมือนขาต้องปักอยู่ที่หนึ่งเลยอะ
ห้ามขยับเขยื้อน
พื้นที่ในการขยับเท้าเนี่ยน้อยลงไปอีกครับสีดีลูกโจทย์เดิมเลยครับสามสิบครั้งบนพื้นที่สีเหลืองตรงนี้ รายการใจร้ายไหมลูก
ไม่กล้าบอก
ขอโทษแต่เราเชื่อว่าลูกทำได้ครับซีดีครับพร้อมนะครับ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วสามสิบครั้ง ไปครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ โอ้โห
เก่งมาก
ยังกระโดดลงมาอีกโอ้โห
ใช้พื้นที่น้อยมาก
คือผมอ่ะคุณบอกแล้วว่าใช้พื้นที่น้อยมากแต่ผมไม่ไว้วางใจเพราะไอ้เหลืองๆมันมีอีกหนึ่งลูก
ดิฉันเห็นรู
ยังมีรูอยู่
นั่นไง
นั่นหมายความว่ายังมีโจทย์ด่านต่อไปซึ่งพื้นที่จะเล็กลงกว่านี้ครับ
โอ้โห
เออเดี๋ยวนะ
ครับ
นี่คือน้องยังไม่ได้สตาร์ทใช่ไหมคะ
ยังครับ
เรารวมตังค์กันเลยดีไหมคะ
อืม เออเอามามามา
โอ้ย
เราต้องการดึงความสามารถซีดีมาให้โลกได้เห็นครับทีมงานครับอุปกรณ์ครับ
ครับ
ตายแล้ว
โอ้ยเหลือแค่นั้นเอง
ฮะ
โอ้ยมันจะบอกคุณทูลหัว
ผมบอกเลยว่าเด็กคนนี้ไม่มีที่ยืนในสังคมแล้วนะครับเนี่ยคุณให้เล็กขนาดนี้เลยเหรอครับ
พื้นที่ตอนนี้
แทบกระดิกไม่ได้เลยนะเนี่ย
แทบจะอยู่กับที่ครับ
เขาทำผิดอะไรอ่ะ
ซีดีครับไม่จำเป็นต้องฝืนนะลูกนะทำเท่าที่ได้ นะลูกนะ ไหวไหมลูก
คือผมว่าเขาไม่ละเขากลัวความสูงหรือเปล่า
อย่าฝืนนะลูกนะเท่าที่ไหวนะครับสามสิบครั้งท่านผู้ชมครับนาทีนี้ขอเสียงปรบมือให้กับซีดีด้วยครับกำลังใจครับ ซีดีครับอยากจะขออะไรจากคุณแม่ครับบอกคุณแม่ว่า
เชียร์ผมด้วยครับ
เชียร์ผมด้วยครับมาคุณแม่เชียร์ซีดีครับ ซีดีครับทุกคนเอาใจช่วยลูกครับ
เตรียมรับเขาไว้ด้วยครับ
เออพี่ซุปเตรียมรับด้วย
พร้อมนะลูก ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
เอาสีแดงวางข้างล่างไม่ได้เหรอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด เก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ โอ้โห สุดยอดโอ้โห เจ็ดขวบ เจ็ดขวบครับผมย้ำอีกครั้งนี่เด็กเจ็ดขวบครับ
โอ้โหสุดยอด
ชั้นปหนึ่งครับโจทย์เมื่อกี้ยากไหมลูก
มาก
ยากไหมยากมากไหม
มากครับ
แล้วทำไมทำได้ทำได้เพราะอะไรครับ
อืมพยายามครับ
ทำได้เพราะพยายาม โจทย์ต่อไปว้าวกว่านี้
ครับ
ทีมงานครับ
และโจทย์ต่อไปที่น้องซีดีจะต้องเจอเกี่ยวข้องกับอุปกรณ์เหล่านี้ครับ ต้องตามลุ้นกันว่าน้องซีดีจะผ่านอุปสรรคนี้ไปได้หรือไม่
ใครเล่นบอลใครเคยดูฟุตบอลจะรู้ว่าการเดาะบอลขึ้นลงบันไดยากมาก
มากมากครับ
ๆซึ่งเราขอท้าทายเด็กคนนี้ครับ
โอ้โห
ซีดีลูกรับคำท้าไหมครับ รับไหม
ครับ
มาประจำที่ครับ
ยากมากยากมาก
ซีดี มือห้ามโดนบอลเลยลูกเท้าล้วนๆถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวนะลูก ระวัง ซีดีไปครับ เอาละครับเดาะบอลสร้างจังหวะก่อนนะครับ สร้างจังหวะก่อนอุ้ยขั้นแรกครับ ไม่ต้องรีบลูกไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่มีการจับเวลาครับ
ชอบตาเขาจังเลย
อุ้ยได้ครับ
เฮ้ย
อุ้ยลุ้นน่ะ
ซีดีอุ้ยใจเย็นลูกอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยไวมาก
โอ้ยโอ้ยทีนี้ระวังไอ้ลูก
ขาลงครับขาลงครับ จะลงแล้วครับ โอ้ยผมว่าลงยากอ่ะอุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยแม่นยำมาก
ใจเย็นลูกใจเย็น
ใจเย็นนะ
โอ้ย ลุ้นแทนครับ
อุ้ย
อีกสองขั้นลูก
เฉียบมาก
ใจเย็นใจเย็น
ยอด ตอนคุยโจทย์กันกับทีมงาน
หายหายใจคล่อง โอ้ย
ทีมงานเสนอว่าอยากเดาะขึ้นบันไดผมถามว่าจะมีเด็กเจ็ดคนที่ไหนทำได้
ครับ
มันยากมาก
ยากครับ
วันนี้เห็นกับตาซีดีทำได้โอ้โหสุดยอดลูก
สุดยอดครับ
โอ้โห เด็กเนี่ยมีความสามารถอยู่แล้วครับบางครั้งเมื่อเขาเจอโจทย์ที่ท้าทายเนี่ยเราจะดึงศักยภาพของเขาออกมาได้
ครับ
นี่คือเป้าหมายของซูเปอร์เทน
ครับ
ดังนั้นมีอีกหนึ่งโจทย์ครับ
เอาเลย
โจทย์ต่อไป ยากจริงๆครับยากมาก แต่ผมเชื่อว่าซีดีทำได้ครับระหว่างรอทีมงานจัดเตรียมอุปกรณ์นะครับเราไปชมภาพช้าความสามารถซีดีอีกครั้งหนึ่งครับ และนี่คือภารกิจสุดท้ายของซีดีครับโจทย์ของเรานะครับ ซีดีต้องเดาะบอลข้ามเครื่องกีดขวางจุดที่หนึ่งครับเดาะแล้วก้าวข้าม
เออ
จุดที่สองเดาะแล้วก้าวข้าม
ครับผม
ผมก้าวเองไม่มีบอลยังยากครับ
แล้วอันนี้
แล้วก็นึกว่าเดาะแล้วก็ก้าวข้ามอีกเหรอคะ
ใจเย็นนะจุดที่สามคือเดาะบอลข้ามคานซึ่งตรงนี้มันมีไฟแยงตาอยู่นิดนึงนะครับ
โอ้คานสูงมาก
ครับ
ความสูงสี่เมตรครับ
โอ้
บอลต้องสูงเกินสี่เมตรแล้วก็รับบอลให้ได้
โอ้โห
เมื่อรับบอลได้แล้วบอลห้ามตกพื้นนะครับ control บอลแล้วก็ volley ลูกบอลให้เข้าประตูครับ
ฮะ
ซึ่งมันไม่ง่ายนะครับเพราะว่ามีกองหลังกันอยู่สามคนครับ
ครับ
เอ่อพี่ซุปคะและอีกคนที่คิดเกมนี้มาอีกคนที่คิดเนี่ยเขาทำได้ไหมคะอีกคนที่คิดเนี่ย
กรรมการ แค้นเคืองแทนเด็กใช่ไหมครับ
ใช่
แต่ขอให้เชื่อครับทีมงานซูเปอร์เท็นเรารู้ว่าเด็กมีศักยภาพซ่อนอยู่พี่ๆทีมงานเชื่อว่าหนูทำได้ หนูเชื่อว่าตัวเองทำได้ไหมลูก
เชื่อครับ
เชื่อเหมือนกัน
นะ
สำคัญตรงนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปครับ ไปแล้วครับด่านแรกครับ ด่านสองครับ สบายครับ
โอ้โห
ด่านนี้คานสูงสี่เมตรนะครับ
เบสิก
ปึ๊บปึ๊บสวยลูก
เยี่ยมลูกเลี้ยงไปค่อยๆเออ
ช้าๆสบายๆลูกวอลเล่เข้าประตูนะครับภารกิจสำเร็จครับ ตูม
โอ้โหเก่งมากเก่งมาก
โอ้ยความพยายามสุดยอดเลยลูก
โอ้โห สุดยอด
โอ้ยใจหนูมันสุดยอดเลย
บ้าแล้ว สุดยอด พี่
ขนลุกขนลุกโอ้ยลูก
ปหนึ่งเหรอ
ท่านคณะกรรมการรู้สึกยังไงกับเด็กคนนี้ครับเจ้าซีดีเจ็ดขวบปหนึ่งครับ
สิ่งหนึ่งที่ครูประทับใจในหนูมากๆเลยนะลูกนะซีดีคือความมุ่งมั่นของหนู ถามเราถามว่ายากไหมเขาบอกว่ายากแต่ว่าลองไหมลองอูใจหนูมันคือใจนักสู้มากๆเลยนะวันนี้ครูเห็นเด็กคนหนึ่งที่มี อัจฉริยภาพด้านฟุตบอลมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจแล้วมันมันเต็มไปด้วยความสามารถที่ทำให้พวกเราทั้งสามคนและครูมั่นใจว่าคนดูทั้งบ้านอึ้งกับสิ่งที่หนูทำเพราะมันยากมากๆจริงๆหนูเชื่อไหมลูกว่าหนูสามารถไประดับโลกได้
ใช่
ได้ค่ะ
คนอย่างหนูถ้าหนูพูดว่าหนูเชื่อหนูจะไปได้ครูเป็นกำลังใจให้ค่ะขอบคุณมากค่ะลูก
ผม
ครับ
ขอพูดอีกสักนิดหนึ่งพี่ต๊อบ
ครับ
King Power ครับ เด็กคนนี้มีอัจฉริยภาพทางฟุตบอลสูงมากผมฝากเด็กคนนี้ให้ไประดับโลกด้วยนะครับขอบคุณมากครับ น้องซีดีครับ
ท่านคณะกรรมการครับเด็กคนนี้ครับถ้าจะอธิบายง่ายๆก็เรียกว่าเป็นเป็นนักฟุตบอลมือสองครับคือชุดเสื้อผ้ารองเท้าถุงเท้าเนี่ยไม่เคยมีของตัวเองเลยครับวันนี้มาซูเปอร์เทนเพื่ออยากจะขอรองเท้าฟุตบอลคู่แรกในชีวิตเป็นรองเท้าสตั๊ดครับขนาดไม่เคยมีนะเก่งขนาดนี้ครับทั้งสามท่านครับ รองเท้าสตั๊ดคู่แรกในชีวิตครับ
ผมเชื่อว่าหลายๆคนอยากเห็นเขาเป็นที่หนึ่งแล้วก็เป็นนักบอล ไม่ใช่มือสองอยากจะให้เป็นมือหนึ่งครับพวกเราทั้งสามคนขอให้
ผ่าน อยากเห็นยิ้มแบบนี้นะเราอยากเห็นยิ้มแบบนี้บ่อยๆครับทีนี้ครับรองเท้าสตั๊ดใช่ไหมอ้าวหันหลังก่อนอ้าวมือปิดตามือปิดตา
หลับตาหลับตาเอามือปิดตาไว้
มือปิดตาไปลูกพี่พี่ทีมงานครับมา
ตื่นเต้นแทนนะลูก
ซีดีครับดูได้แล้วลูก
โอ้
ชอบไหมครับ ชอบไหม ลองจับดูลูกลองจับดูนี่คือคู่แรกในชีวิตใช่ไหมลูกสตั๊ด
โอ้ยดีใจดีใจ อุ้ยดูหน้าเขาสิ
คู่แรกในชีวิตอยากให้หนูตั้งใจฝึกซ้อมนะครับแล้วก็ ฝึกฝนเยอะๆอนาคตของซีดียังอีกไกลครับและเมื่อเรามีอนาคตไกลเนี่ยก็ต้องมีชุดประจำตัวด้วยซึ่งเราคาดหวังว่าหนูจะต้องใส่ชุดนี้ในอนาคตครับหันหลังลูกหันหลังหันหลังเออหันหลังอย่ามอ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 ง
หลับตานะหลับตาไว้ หลับตาไว้
ซีดีลูกหันหลังลูก วันนี้ King Power มีรองเท้าให้ซีดีมีลูกฟุตบอลแล้วก็ชุดเสื้อผ้านะครับบวกกับทุนศึกษาอีก สามหมื่น บาท รวมวันนี้ King Power มอบให้กับ ซีดี สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาทครับ อัจฉริยะฟุตบอลคนใหม่ของเราครับน้องซีดีครับ อ่ะไหว้ลากรรมการกับลูก
เอาให้ได้นะ ต้องใส่ชุดนี้จริงๆให้ได้นะ เก่ง
เป็นเด็กที่พูดน้อยแต่เก่งมาก
เก่งฮะ เก่งจริง
เก่งมาก
เมื่อกี้พี่ซุปดูตาเขาไหมที่เขามองสตั๊ดอะ
เก่งจริง
อืม
โอ้โห
เป็นประกายเลยอะหันไปเห็นทุกวันเนี่ย
เอา คู่คู่แรกในชีวิตอะ
เออใช่
จริง
คู่แรกในชีวิต
เนอะ
เพราะรักในสิ่งที่ฝัน จึงพร้อมฝ่าฟันด้วยใจทั้งใจ เส้นทางนี้แม้มัน จะยาวแสนไกลจะสู้ต่อไป จะก้าวต่อไป จะวิ่งต่อไป จนกว่าเรา จะถึง
ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆเพราะเวลาเรามีไม่เยอะแต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ